สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์นะครับ อาทิตย์ที่แล้วเราสมโภชพระนางมารีพระชนนีของพระเจ้าแล้วก็ตรงกับวันขึ้นปีใหม่นะครับ จริงๆแล้ววันสมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์เนี่ยตกวันที่หกมกราคมนะครับแต่พระศาสนจักรก็เลื่อนมาให้ตรงกับวันอาทิตย์เพื่อพี่น้อง จะได้ สมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์นะครับแล้วปีนี้ก็เลื่อนมาตรงกับวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่แปดมกราคมก็หนึ่งสัปดาห์พอดีอาทิตย์ที่แล้วเราสมโภชพระนางมารีพระชนนีของพระเจ้านะครับ บทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สมโภชพระคริสตเจ้าแสดงองค์นะครับ ภาษากรีก ศาสนาคริสต์เราใช้คำนี้มาแต่โบราณแล้วครับเอพิฟานี เอพิฟานีแปลว่าพระคริสตเจ้าทรงแสดงพระองค์แก่โลกทั้งโลก ความหมายลึกที่สุดของวันนี้อาจจะพูดได้ว่าพระเยซูเจ้าประสูติมาที่เมืองเบธเลเฮม เบธเลเฮมเป็นเมืองเล็กๆเปิดแผนที่ดูบางทียังไม่มีเลยถ้าไม่ใช่แผนที่ที่ละเอียดจริงๆต้องไปเปิดแผนที่โบราณเมืองเบธเลเฮมนะครับ พระเยซูเจ้าประสูติมาที่เมืองเบธเลเฮมในเพิงเลี้ยงสัตว์แล้วก็ค่อนข้างจะออกไปนอกเมืองเลยเพราะว่าในเมืองตามโรงแรมไม่มีที่พักให้กับแม่พระและนักบุญยอแซฟเลย แต่การสมโภชวันนี้เป็นการประกาศว่าพระเยซูเจ้าประสูติมาไม่ว่าเมืองเบธเลเฮมจะเล็กน้อยแค่ไหนแต่พระองค์ไม่ได้ประสูติมาแบบหลบๆซ่อนๆไม่มีใครรู้จัก การประสูติมาของพระองค์เป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกแล้วมีตัวแทนสามสีผิวสามเชื้อชาติมานมัสการพระองค์พ่อโปรยหัวเรื่องแบบนี้นะครับ เบธเลเฮมเป็นเมืองเล็กๆแต่เรื่องราวการประสูติของพระเยซูเจ้ากลับเป็นที่รับรู้รับเห็นแจ้งประจักษ์ในสังคมโลก นะครับพ่อก็เริ่มอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะการประสูติของพระเยซูเจ้านั้นพระองค์ทรงแสดงพระองค์เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลกผ่านทางพยานสามองค์ความสำคัญของวันสมโภชนี้เทียบเท่ากับวันคริสต์มาส แต่แท้จริงเป็นวันสมโภชคริสต์มาสของพระศาสนจักรกรีกออร์โธดอกซ์ฝั่งตะวันออก คนตะวันตกอาจจะมีวิชาความรู้นะครับตะวันตกหมายถึงพวกฝรั่งนะครับทางยุโรปอาจจะมีวิชาความรู้ในการคิดค้นหาเหตุผลตามหลักตรรกศาสตร์ แต่คนตะวันออกมีความลึกซึ้งทางภูมิปัญญาในปีชาญาณพวกเขาคิดว่าการประสูติมาของพระเยซูเจ้าจะเป็นเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นจริง ก็เพราะ มีคนรับรู้รับเห็นในวันที่พระองค์ประสูติมาที่เมืองเบธเลเฮม ไม่มีใครรับรู้อาจจะยังไม่ถือว่าได้ประสูติมาก็เป็นได้อันนี้เป็นวิธีคิดของคนตะวันออกนะครับ เรามีตัวตนอยู่จริงๆในโลกแต่ถ้าไม่มีใครเขารับรู้เลย เราก็อาจจะไม่ได้มีตัวตนในโลกก็ได้คือไม่มีใครเขารับรู้เลยงั้นการรับรู้การประสูติมาของพระเยซูเจ้าคิดอย่างชาวตะวันออกแล้ววันนี้พวกเขารับรู้รับเห็นการประสูติมาของพระเยซูเจ้านะครับ ตัวแทนของชนนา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 ชาติสามสีผิวคือพญาสามองค์นะครับเราคงเห็นภาพที่ในถ้ำพระกุมารในการ์ด แสดงความยินดีการ์ดคริสต์มาสจะมีพญาสามองค์นะครับบางทีเขาก็วาดพญาสามองค์นี้ขี่อูฐ ตามดวงดาวไปถึงที่ประสูติของพระกุมารเจ้านะครับเดินทางตามดวงดาวมาจากแดนไกลทางทิศตะวันออก ได้มาพบพระกุมารนำบรรณาการมาถวายนะครับสามคนเขาไม่ได้มามือเปล่านะครับเขานำทองคำ กำมะยานและมดยอบ อันเป็นการประกาศว่าพระกุมารคือพระเมสสิยา ทรงเป็นพระมหากษัตริย์หรือพระคริสต์เพราะว่า กษัตริย์ก็ต้องคู่ควรกับทองคำนะครับก็เอาทองคำมาถวาย ทรงเป็นมหาสงฆ์ผู้จะถวายชีวิตเป็นสินไถ่บาปมนุษยชาติจึงมีกำมะยานเป็นเครื่องหมายของพระสงฆ์ที่ใช้ถวาย กำมะยานเป็นสัญลักษณ์คำภาวนาที่ลอยขึ้นสู่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ และจะทรงรับทรมานสิ้นพระชนม์เพราะมีมดยอบเป็นเครื่องหอมสำหรับชโลมศพเป็นเครื่องหมายนะครับเพราะฉะนั้นสามอย่างที่พญาสามองค์นำมาถวายเนี่ยเป็นเครื่องหมายว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเมสสิยาเพราะพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ ที่จะเสด็จมาเมสสิยาแปลว่ากษัตริย์ที่จะเสด็จมา พระองค์ทรงเป็นสงฆ์พระองค์ถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปมนุษย์ทั้งมวล แล้ว การที่พระองค์สามารถไถ่บาปมนุษย์ทั้งมวลนี้พระองค์เป็นผู้ที่ต้องรับทนทรมานนะครับหมดยอบนะครับเป็นเครื่องหอมชโลมศพ เพราะฉะนั้นทองคำกำมะยานและมดยอบก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ประกาศว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเมสสิยานะครับ เอ่อ สำหรับ ทองคำเป็นของมีค่าแน่นอนอยู่แล้วและกำมะยานกับมดยอบก็เป็นเครื่องหอมราคาแพงซึ่งทั้งสามอย่างเป็นของขวัญที่กลับกลายเป็นเครื่องหมายบ่งถึงพันธกิจของพระกุมารเจ้าในฐานะพระมหาไถ่นะครับอันนี้ก็เกริ่นนำว่าเออภาพที่เราเห็นพญาสามองค์นะครับก็มาจากทิศตะวันออก ถ้าสมมุติว่าเราดูในแผนที่ดินแดนอิสราเอลหรือว่า ปาเลสไตน์นะครับตะวันออกก็ต้องมาทางพวก อัฟกานิสถาน อิหร่าน อิรัก แล้วก็มาถึงประเทศเอเชียแถบบ้านเราทางนี้ไม่ได้ไปทางฝรั่ง คนทั้งสามคนพญาสามองค์มาจากทิศตะวันออกในสมัยนั้นก็อาจจะเป็น โลกอาหรับที่เขามีภูมิปัญญามีพวกนักปราชญ์นะครับแล้ววิชาความรู้ของคนสมัยโบราณมีอยู่แค่สองวิชาเท่านั้นเองก็คือวิชาดาราศาสตร์มองดูดวงดาวนะครับแล้วก็อาจจะมีวิชาที่เกี่ยวเนื่องกับการที่ โหราโหราศาสตร์คือว่าคำทำนายของผู้ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมากเพียงใด ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสักแค่ไหน แต่จะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราจะต้องแลกกับครอบครัวที่แตกสลาย วันนี้ คุณมีความรักความเอาใจใส่ต่อครอบครัวของคุณมากแค่ไหน ถามตัวคุณเองแล้วหรือยัง สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ห่วงใยคุณเสมอ
มีคนถามพ่อว่ามดยอบนี่อาจจะหมายถึงเป็นลางว่าพระองค์ต้องตรึงกางเขนรับทนทรมานตรึงกางเขนไหมเราก็อาจจะคิดอย่างนั้นได้นะครับแต่เข้าใจว่าเวลาเขานำมาถวายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คิดไปถึงเรื่องไกลอย่างนั้นถ้าหากมันจะเป็นลางก็แปลว่าพระเป็นเจ้าทรงใช้เหตุการณ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทำนายถึงว่าพระบุตรของพระองค์ต้องมารับทนทรมานบนไม้กางเขนก็อาจจะเป็นได้นะครับแต่จุดประสงค์แรกก็คือว่าเป็นเครื่องหอมที่มีราคาแพงนะครับมันอยู่ในตระกูลเครื่องหอมชนิดหนึ่งที่หาซื้อยากนะครับ บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้นะครับนำมาจากหนังสือประกาศกอิสยาห์อีกแล้วนะครับบทที่หกสิบเป็นบทที่จะจบแล้วเพราะว่าหนังสือประกาศกอิสยาห์มีหกสิบหกบทนะครับบทที่หกสิบข้อหนึ่งถึงหกบอกว่าเป็นบทเทศที่ท่านประกาศ ท่านประกาศกประกาศแก่ชาวอิสราเอล ที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่กรุงบาบิโลนเป็นเวลานานถึงห้าสิบปีว่า พระเจ้าไม่ทรงลืมพวกเขาพระองค์กำลังเสด็จมาพาเขากลับบ้าน และการกลับไปบ้านครั้งนี้พระวิหารกรุงเยรูซาเล็มเมืองหลวงที่พระวิหารตั้งอยู่ จะได้รับการบูรณะขึ้นใหม่อย่างรุ่งโรจน์ ซึ่งเป็นเครื่องหมายว่าพระเจ้าทรงประทับอยู่กับประชากรของพระองค์และพวกเขาก็พลอยมีสง่าราศี ไปเป็นทาสที่บาบิโลนห้าสิบปีคิดทุกวันเลยนะจะกลับบ้านยังไงแต่ประกาศกอิสยาห์เนี่ยเป็นคนที่มาบอกว่าจะได้กลับแล้ววันเดี๋ยวเนี้ยตอนเนี้ยขณะเนี้ยตัดทางของพระสวามีเจ้าให้ตรงที่เราพูดกันมาหลายอาทิตย์แล้ว แล้วกลับไปครั้งนี้ไม่ใช่กลับไปแบบสิ้นไร้ไม้ตอกกลับไปมีแต่ซังข้าวกลับไปมีแต่ความยากจนพระเป็นเจ้าจะทรงยกภูเขาของพระเจ้าที่พระวิหารตั้งอยู่ขึ้น พวกเขาก็จะพลอยมีสง่าราศีจนใครต่อใครในนานาชาติจะหลั่งไหลมายังกรุงนี้เพื่อมารู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้ จากเหตุการณ์กลับบ้านครั้งนี้ การกลับบ้านครั้งนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่ฝีมือของเขาเพราะเขาคิดทุกวันเขาจะกลับยังไงเขาก็คิดไม่ออก แต่ปรากฏว่ามี อาณาจักรใหม่เปอร์เซียเกิดขึ้น แล้วกษัตริย์ไซรัสของกษัตริย์เปอร์เซียคนเนี้ย เขียนกฤษฎีกาบอกว่าให้ชาวยิวกลับบ้านมันเหมือนกับคล้ายๆพระเป็นเจ้าส่งคนนี้มาพระเป็นเจ้าส่งให้คนคนนี้มาเขาไม่รู้จักพระเป็นเจ้าแต่พอเขารบชนะบาบิโลนพระทำไมเขาต้องออกกฤษฎีกา เขียนบอกว่าให้ชาวยิวกลับบ้านทุกคนก็ไม่เข้าใจทำไมทำแบบนี้ นอกจากพระเป็นเจ้าจะดลใจเขาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นชาวยิวก็มองว่าการกลับบ้านครั้งนี้พระเป็นเจ้าทรงแทรกเข้ามาในประวัติศาสตร์ มันเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เกิดจากเขาเพราะต่อไปนี้ข้างบ้านเขาประเทศอื่นๆที่เคยดูถูกเขาบอกไหนพระของแกอยู่นะอยู่ไหนอ่ะ ก็จะได้รู้เลยว่าอ๋อนี่เป็นผลงานจากพระหัตถ์ของพระเป็นเจ้านะครับ เพราะฉะนั้น ใครต่อใครในนานาชาติก็จะหลั่งไหลมาอย่างกรุงนี้เพื่อมารู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้จากเหตุการณ์การกลับบ้านครั้งนี้ ใครต่อใครในที่นี้มีสองความหมายนะครับที่บอกว่าจะหลั่งไหลมายังกรุงเยรูซาเล็มใครต่อใคร มันมีสองความหมายพวกแรกคือชนนานาชาติทั่วโลกจะพิศวงในมหัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงช่วยกอบกู้ประชากรของพระองค์ และหันมาหาพระเจ้า พระองค์นี้เพื่อสรรเสริญพระองค์ ความหมายที่สอง ยังหมายถึงชาวยิวที่กระจัดกระจายไปอยู่ยังที่ต่างๆทั่วโลกเพราะบ้านแตกสลายขาด แม้ไปแต่งงานมีครอบครัวจนลูกหลานปักหลัก ทำมาหากินอยู่ทั่วโลก แม้จะตั้งหลักแหล่งได้แต่ก็เป็นต่างคนต่างด้าวในดินแดนอื่น จะหวนกลับมายังแผ่นดินแม่มีศักดิ์ศรีเป็นประชากรของพระเจ้า และจดจำพระราชกิจยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อบรรพบุรุษและลูกหลานสืบต่อมาได้ นานาชาติจะหลั่งไหลมายังกรุงเยรูซาเล็มพวกแรกเป็นนานาชาติจริงๆพวกที่สองเป็นชาวยิวที่แตกฉานซ่านเซนไปเพราะว่าอาณาจักรแตกนะครับแล้วก็สิ้นชาติสิ้นแผ่นดินไปเติบโตในดินแดนอื่น ถึงเราจะตั้งตัวได้ถึงเราจะมีครอบครัวแต่เราก็เป็นคนต่างด้าวศักดิ์ศรีก็เป็นคนต่างด้าว สู้กลับบ้านมาดีกว่า ประกาศกอิสยาห์เขียนอย่างนี้นะครับเยรูซาเล็มเอ๋ยจงลุกขึ้นเถิดจงฉายแสงเจิดจ้าเพราะความสว่างของเจ้ามาแล้ว พระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทอแสงเหนือเจ้า บรรดากษัตริย์จะทรงพระดำเนินมาสู่ความสดใสที่ทอแสงเหนือเจ้า จงเงยหน้าขึ้นมองไปโดยรอบเถิดเขาเหล่านั้นมาชุมนุมกันและเดินมาพบเจ้า บุตรชายทั้งหลายของเจ้ามาจากที่ไกล บุตรหญิงของเจ้าก็ถูกอุ้มมาด้วย เมื่อเจ้าเห็นดังนี้ก็จะปลาบปลื้มใจ ใจของเจ้าจะตื่นเต้นยินดีเพราะความมั่งคั่งของทะเลจะกลับมาหาเจ้า ฝูงอูฐจะมาอยู่เต็มถนนของเจ้า รวมทั้งคาราวานอูฐจากมีเดียและเอฟา ทุกคนจะมาจากเชบา นำทองคำและกำมะยานมาด้วยและจะสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อหน้าคนทั้งหลาย เวลาประกาศกอิสยาห์พูดถึงฉากที่นานาชาติจะหลั่งไหลเข้ามาเนี่ย มันมีการพูดถึงว่า ความอุดมสมบูรณ์ในโลกเวลานั้นนะมันอยู่ที่เมืองไหนบ้างเนี่ย ก็จะมาจากเมืองนั้นนะครับประกาศกอิสยาห์ก็อ้างถึงอูฐจากมีเดียนะครับ มีเดียก็เป็นเมืองที่ร่ำรวยนะครับอูฐนี่เป็นสัตว์ที่ใช้เป็นพาหนะในทะเลทรายเพราะว่ามีราคาแพงนะครับใครมีฝูงอูฐก็ต้องเป็นเศรษฐี ใครมีใครเป็นเจ้าของอูฐคนนั้นต้อง ต้องรวยนะครับเหมือนสมัยนี้เราซื้อรถยนต์ได้เราซื้อเรือทำประมงได้เรือประมงลำหนึ่งโหราคาหลายหลายล้านนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นเจ้าของอูฐนี่ก็ต้องรวย แต่ว่า เมืองที่เอ่ยชื่อเนี่ยมีเดียและเอฟาที่มีอูฐเนี่ย มาอย่างดินแดนอิสราเอลนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเมืองหนึ่งซึ่งในสมัยโบราณก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีทองคำเชบาทุกคนจะมาจากเชบานำทองคำและกำมะยานมาด้วย และจะสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อหน้าคนทั้งหลาย กำมะยานเป็นเครื่องหอมจุด และให้มีกลิ่นหอมในบ้านของเศรษฐี โอ้มาจากเชบาราคาแพงนะครับเครื่องหอมเหมือนสมัยนี้เราซื้อน้ำหอมก็ราคาแพงนะครับเดี๋ยวพบกันช่วงที่สาม
ความรักไม่อิจฉา ความรักไม่หยิ่งจองหอง ความรักไม่ช่างจดจำความผิด ความรักไม่ประพฤติผิด ความรักพร้อมที่จะให้อภัยเสมอ เราทุกคนมีความรัก แต่เราเข้าใจคำว่ารักมากแค่ไหน สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยใส่ใจในคุณค่าของความรัก
ในเมื่อประกาศกอิสยาห์มีชีวิตอยู่ก่อนที่พระเยซูเจ้าจะประสูติมาหกร้อยปี แต่เวลาก็พูดถึงความรอดพ้นที่ ชาวอิสราเอลกลับบ้านจากบาบิโลนมายังกรุงเยรูซาเล็ม นะครับแล้วพระเป็นเจ้าทรงยกภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในบ้านของเขาขึ้นแล้วนานาชาติหลั่งไหลเข้ามาเนี่ย ประกาศกอิสยาห์ได้พูดถึงทองคำและกำมะยานนะครับไม่ได้พูดถึงมดยอบเลยครับ แต่พญาสามองค์เวลามานมัสการพระกุมารมีมดยอบเราจึงเห็นได้ว่า หนังสือพันธสัญญาเดิมเนี่ยประกาศกอิสยาห์เนี่ยเขาได้รับการดลใจในจิตใจเนี่ยแต่มันก็ไม่ใช่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาคิดถึงว่าพระผู้ไถ่นั้นจะเป็นกษัตริย์คู่ควรกับทองคำเขาเป็นเหมือนกับ ผู้สูงศักดิ์ต้องมีกำมะยานจุดให้มีควันหอมในบ้านหรือว่าเวลา กษัตริย์เดินไปไหนก็จะมีคนจุดกำมะยานนำหน้าเดินไปให้มีกลิ่นหอมนะครับ ประสบนิกรเฝ้าสองข้างทางแต่มีกลิ่นหอมนำไปก่อน แต่ไม่มีมดยอบ อันนั้นย่อมแสดงว่าพระเยซูเจ้า เผยแสดงครบถ้วนกว่า มาสมบูรณ์ในองค์พระเยซูเจ้าในพันธสัญญาใหม่ที่พญาสามองค์เข้ามาสามคน แต่คราวนี้เขาไม่ได้มีแต่ทองคำกำมะยานเขามีมดยอบด้วยมดยอบก็เลยทำให้พระเยซูเจ้าทรงเผยแสดงการไถ่บาปที่สมบูรณ์ก็คือด้วยหนทางไม้กางเขน บทอ่านที่สองนะครับในวันนี้จดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเอเฟซัสนะครับ ท่านตระหนักว่าพระหฤทัยของพระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้ชีวิตของท่านกลับกลายมาเป็นผู้ประกาศข่าวดีได้ ข่าวดีที่ไม่ได้เปิดเผยให้แก่คนในอดีตได้รู้แต่อาศัยพระจิตเจ้าทรงเปิดเผยแก่บรรดาอัครสาวก และผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ศักดิ์สิทธิ์นี่หมายถึงคริสตชนทุกคนนะครับเวลาในสมัยนักบุญเปาโลเขาเรียกคริสตังเขาเรียกผู้ศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่ได้เปิดเผยข่าวดีนี้แก่ใครเลย และปัจจุบันเนี่ยเผยแก่คน ทุกคนนะครับข่าวดีนี้มิได้เปิดเผยให้แก่คนในอดีตได้รู้ แต่อาศัยพระจิตเจ้าทรงเปิดเผยแก่บรรดาอัครสาวกและผู้ศักดิ์สิทธิ์คือบรรดาคริสตชน ข่าวดีที่ว่าคนต่างชาติสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในกองมรดกคือความรอดพ้น และได้เข้าอยู่ในพระศาสนจักรอันเป็นพระวรกายของพระเยซูเจ้า ได้รับพระสัญญาและเมืองสวรรค์ร่วมกันก็ในเมื่อพระกุมารเจ้าทรงพอพระทัยเผยพระองค์แก่ชนทั้งโลก พญาสามองค์มาจากแดนไกลได้เห็นประจักษ์ซึ่งความรอดพ้นคือพระกุมารเจ้าผู้ประสูติมาเป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ ต่อไปนี้พระเจ้าไม่ใช่เป็นเพียงแค่พระเจ้าของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบแต่จะกลายเป็นพระเจ้าจอมจักรวาลของคนนานาชาติ เพราะฉะนั้นจดหมายนักบุญเปาโลก็เลยสะท้อนว่าข่าวดีเนี่ย แต่ก่อนคนไม่รู้ไม่มีใครรู้หมายถึงชาวยิวที่รู้จักพระเป็นเจ้าแต่ก็ไม่รู้มาก่อนข่าวดีเรื่องอะไรครับ เรื่องที่ว่าต่อไปนี้ชนทุกชาติทุกภาษาได้เข้ามามีส่วนในกองมรดก พอพระเยซูเจ้าประสูติมานักบุญเปาโลถือว่าพระเยซูเจ้าเนี่ยทรงทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามา แล้วในวันนี้ ประจักษ์พยานอันหนึ่งเป็นเครื่องหมายก็คือพยานสามองค์มาจากดินแดนต่างๆที่ห่างไกลจากดินแดนปาเลสไตน์เหมือนเขา เขาอยู่ประเทศไกลๆแต่เขามีส่วนร่วมในความยินดีที่พระเยซูเจ้าประสูติในในคริสต์มาสนี้นะครับ เอามาดูบทพระวรสารนะครับนักบุญมัทธิวมีการอ้างถึงหนังสือประกาศกมีคา บทที่ห้าข้อหนึ่ง ว่าเบธเลเฮมที่ใครๆรู้สึกว่าเป็นเมืองเล็กๆไม่มีความสำคัญพระมหาไถ่ไม่น่าจะมาจากเมืองนี้เลย แต่ก็มีการพูดถึงไว้ก่อนแล้วโดยประกาศกมีคาคนนี้ จะมีผู้หนึ่งออกมาจากเบธเลเฮมนี้ดังนั้นพระยาสามองค์หรือโหราจารย์ทั้งสามจึงมุ่งหน้าตามดวงดาวไปที่เมืองเบธเลเฮมและดาวก็มาหยุดอยู่ที่พระกุมารประสูติ ประโยคต่อไปนี้น่าอบอุ่นใจมากนะครับนักบุญ มัทธิวเนี่ยเขาคงจะได้ยิน แม่พระหรือนักบุญยอห์นเล่านะครับแล้วเขาก็เล่าเหมือนเขาได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่เป็นภาพที่อบอุ่นมากนะครับ เขาเข้าไปในบ้านพบพระกุมารกับพระนางมารีพระมารดา จึงคุกเข่าลงนมัสการ ใครอ่ะใครเข้าไปในบ้าน พญาสามองค์ไงครับก็ตามดวงดาวไปเขาเข้าไปในบ้านพบพระกุมารกับพระนางมารีพระมารดาจึงคุกเข่าลงนมัสการ คนเราเมื่อสมหวังเดินทางเร่ร่อนรอนแรมมาตั้งไกลที่สุดก็พบกับสิ่งที่ตนแสวงหาและสิ่งที่ตนแสวงหานี้ไม่ใช่แค่สิ่งของแต่เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ซึ่งแม้พวกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่มีเชื้อชาติเดียวกันกับพวกเขา แต่พวกเขารู้ว่าท่านผู้นี้เป็นผู้ที่สมควรแก่การแสวงหาในชีวิต มากราบนมัสการก็เป็นบุญแก่ชีวิตที่ได้แสวงหาจนพบเจอนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งพ่อหยุดอยู่ที่ถ้ำพระกุมารนะครับนอกจากจะเห็นองค์พระกุมารเจ้าที่เป็นปูนปั้นหรือว่าหล่อเรซินงดงาม นักบุญยอแซฟแม่พระและบางทีก็ต้องเหลือบไปลองมองดูพญาสามองค์นะครับเขาสมแล้วล่ะที่พระคัมภีร์บอกว่าต่อไปนี้ข่าวดีเนี่ยมันไม่เคยมีใครรู้มาก่อนในอดีตก็ไม่มีใคร รับรู้แต่เปิดเผยออกมาในสมัยพระเยซูเจ้าข่าวดีนี้คือ คนต่างชาติเข้ามามีส่วนในกองมรดก เขาเข้าไปในบ้านพบพระกุมารกับพระนางมารีพระมารดาจึงคุกเข่าลงนมัสการพระองค์ คนเราเมื่อสมหวังนะครับก็มีความสุข ข้อคิดแก่เราก็คือหนึ่งพระกุมารเสด็จมาเป็นที่ประจักษ์แจ้งแก่ชนนานาชาติทั่วโลก พวกเขาค้นหาความดีงามการช่วยให้รอดพ้น ใช้ความสามารถวิชาญาณความรู้แม้วิชาสังเกตดูดวงดาวเท่าที่ตนมีของคนโบราณเพื่อแสวงหากษัตริย์ที่จะต้องเสด็จมา แล้วพวกเขาสมหวัง เราต้องรู้จักแสวงหาองค์พระเจ้าสุดความสามารถแม้ต้องออกเดินทางออกจากความสะดวกสบายของตน พระเจ้าทรงพร้อมเผยแสดงพระองค์แก่เราผู้แสวงหาพระองค์ด้วยความตั้งใจภาคเพียร แต่อย่าลืมแม้เราเป็นโหราจารย์นักปราชญ์จากแดนไกล การจะได้เข้าไปชมพระบารมีพระกุมารเจ้าพวกเขาต้องก้มศีรษะ ย่อตัวลง เข้าไปในถ้ำเลี้ยงสัตว์เพื่อจะได้พบพระเจ้า พระองค์ทรงปิดบังเรื่องเหล่านี้จากบรรดาผู้มีปีชาแต่ทรงเปิดเผยแก่บรรดาผู้ต่ำต้อยถูกแล้วพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงพอพระทัยเช่นนั้น ประโยคนี้เป็นประโยคที่พระเยซูเจ้าทรงตรัส สรรเสริญพระบิดาเจ้า พระองค์ทรงปิดบังเรื่องเหล่านี้จากบรรดาผู้มีปีชาแต่ทรงเปิดเผยแก่บรรดาผู้ต่ำต้อย ถูกแล้วพระบิดาเจ้าข้าพระองค์ทรงพอพระทัยเช่นนั้น เราจะเข้าไปยังถ้ำพระกุมารเราก็ต้องก้มใช่ไหมครับ ความสุภาพถ่อมตนสติปัญญาของเรา เราอย่าเย่อหยิ่งจองหองเกินพระกิตติมงคลของพระเป็นเจ้าที่มาอยู่กับเราในโลกนี้ สอง ข้อคิดนะครับการจะเข้าไปนมัสการอย่าเป็นเหมือนกษัตริย์เฮโรดที่ไม่มีความจริงใจ มีผลประโยชน์หล่อเลี้ยงความโลภของตนเองแอบแฝง มีความอิจฉาเครียดแค้นและโหดเหี้ยมพร้อมที่จะกำจัดทุกคนที่คิดว่าจะเข้ามาขัดขวางเส้นทางอำนาจของตน การเข้าหาพระเจ้าเพื่อยกตนเองขึ้นเป็นพระเจ้าเป็นท่าทีของคนไม่มีความสุขเพราะรู้ตัวเสมอว่า ยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการคือ ไม่เป็นที่รักของผู้คนและไม่มีพระเจ้าในชีวิต อาจจะมีตำแหน่งอาจจะมี ยศถาอาจจะมีทรัพย์สิน แต่เรารู้ตัวตลอดเวลาว่าเราไม่เป็นที่รักของผู้คนนะครับ สาม เมื่อพบพระเจ้าแล้วอย่าลืมนำของขวัญติดไม้ติดมือไปถวายแด่พระองค์ของขวัญมีค่าสำหรับพระองค์คือชีวิตของเราพร้อมข้อตั้งใจที่จะทำความดี พระกุมารจะทรงรับไว้ไม่ใช่เพื่อตรวจสอบจับผิดว่าเราทำได้หรือยัง แต่พระองค์จะทรงรับไว้และประทานพระหฤทัยสถานช่วยเหลือให้เราทำได้อย่างที่เรามีข้อตั้งใจดีในชีวิตของเรา สี่ ไม่มีที่ใดคนใดเล็กน้อยในสายพระเนตรของพระเจ้า เบธเลเฮม นาซาเรต จุมพาบาล รางหญ้า ถ้ำเลี้ยงสัตว์ แพะแกะโคลา ช่างไม้ หญิงชาวบ้านธรรมดา พระเจ้าทรงยกทุกคนขึ้นมาให้รอดพ้นมีศักดิ์ศรีเป็นลูกของพระเจ้า เมื่อทุกคนทุกสิ่งเข้ามาใกล้ชิด แสวงหาพระกุมารเจ้า ขอจบการไตร่ตรองด้วยพระวาจาน่าอบอุ่นใจในวันนี้ว่า เขาเข้าไปในบ้าน พบพระกุมารกับพระนางมารีพระมารดา จึงคุกเข่าลงนมัสการพระองค์ และเปิดหีบสมบัตินำทองคำ กำมะยาน และมดยอก ออกมาถวายแด่พระองค์ สวัสดีครับ